กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ท่านวรญาณ บุญราช ท่านปลัดจังหวัดมุกดาหาร ท่านท้องถิ่น มุกดาหาร ท่านผู้ ท่านผู้แทน ผู้บังคับการตำรวจภูธรมุกดาหาร ท่านผู้แทนเทศบาล รวมทั้งสร้างการรับรู้แก่ประชาชน ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เพื่อขับเคลื่อนกีฬามวยไทย สู่การยอมรับในระดับสากล และเพื่อให้เป็นการ ให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติกีฬามวยไทย พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยการแข่งขันในครั้งนี้มีรูปแบบการแข่งขันแบ่งออกเป็นสามรอบประกอบด้วยรอบที่หนึ่ง รอบคัดเลือกระดับจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด แบ่งเป็น ห้า โซน และทำการแข่งขันโดยแบ่งกลุ่มจังหวัดออกเป็น ยี่สิบ คลัสเตอร์ ซึ่งทำการแข่งขัน สอง รอบ รอบที่สอง รอบชิงชนะเลิศระดับภาค แข่งขันแบบแพ้คัดออกในแต่ละภาค และรอบที่สาม รอบชิงชนะเลิศ ประเทศไทย นำนักมวยจากการแข่งจากการชนะเลิศ การเป็นตัวแทนระดับภาค เข้าสู่การแข่งขันในรอบชิงรองชนะเลิศและชิงชนะเลิศระดับประเทศไทย ทั้งนี้จังหวัดมุกดาหาร ได้รับคัดเลือกในการเป็นเจ้าภาพ การแข่งขันในโซนที่สาม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คลัสเตอร์ที่สาม ทับห้า โดยมีจังหวัดที่เข้าร่วมการแข่งขันจำนวน สี่ จังหวัด ประกอบไปด้วยจังหวัดมุกดาหาร สกลนคร นครพนม บึงกาฬ ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้เพื่อหาตัวแทนในกลุ่มคลัสเตอร์เข้าแข่งขันในระดับภาคต่อไป โดยกำหนดให้มีการแข่งขันสองรอบ ประกอบไปด้วยรอบที่หนึ่ง รอบรองชนะเลิศ จัดขึ้นในวัน ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนา ซึ่งเป็นวันนี้ ณ เวทีมวยชั่วคราว มุกดาหารสแควร์ มีการแข่งขันทั้งหมด หก รุ่น รอบที่สอง รอบชิงชนะเลิศ ในวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เวทีมวยชั่วคราวแห่งนี้ ซึ่งมีการแข่งขัน จำนวน หก รุ่น ผู้ชนะการแข่งขันในระดับจังหวัดจะได้รับจะได้เข้าไปแข่งขันในระดับภาคและระดับประเทศต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอและคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ขอเรียนเชิญขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ประธานในพิธีกล่าวเปิดการแข่งขัน มวยไทยท้องถิ่นจากรากหญ้าสู่สากล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลัสเตอร์ที่ สามทับห้า และให้เกียรติคล้องพวงมาลัย และมอบของอุปกรณ์มวยให้กับนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันนี้ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ท่านปลัดจังหวัดมุกดาหาร ท่านผู้แทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร ท่านท้องถิ่นจังหวัดมุกดาหาร ท่านผู้แทนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร ท่านรองนายกเทศมนตรี เมืองมุกดาหาร ประชาสัมพันธ์จังหวัดมุกดาหาร ท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดมุกดาหาร ท่านผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดมุกดาหาร ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านแขกผู้มีเกียรติ รวมทั้งพี่น้องชาวจังหวัดมุกดาหารที่เคารพรักทุกท่าน กับผมนายวรญาณบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร วันนี้รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันมวยไทยในท้องถิ่นจากรากหญ้าสู่สากล ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากการที่ท่านผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดมุกดาหารได้กล่าวรายงานมา กับผมรู้สึกมีความประทับใจอย่างยิ่ง ที่ได้เห็นความร่วมมือของบุคคลในวงการมวย หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน รวมทั้งผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่ให้การสนับสนุนกีฬามวยของจังหวัดมุกดาหาร และให้ความสำคัญกับการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ อีกทั้งยังเป็นการอนุรักษ์เผยแผ่ศิลปะแม่ไม้มวยไทย ตลอดจนการรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนได้เห็นความสำคัญในการเล่นกีฬามวยไทย ผมต้องถือโอกาสนี้ขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านที่ได้กรุณาให้การช่วยเหลือในการดำเนินการจัดการแข่งขันมวยไทย รายการมวยไทยในท้องถิ่นจากรากหญ้าสู่สากล ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดการแข่งขันมวยไทยในท้องถิ่นจากรากหญ้าสู่สากล ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลัสเตอร์ที่ สามถึงห้า จังหวัดมุกดาหาร ณ บัดนี้